สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีเมษทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่อง หมอหนิงTarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดาวพระเสาร์เดินหน้า ในภพเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึงวันที่ 14 พฤษภาคมนะคะ การทำนายเป็นการทำนายโดยรวม อย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะดูดวงส่วนตัว ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาและราศี แต่ขอให้ดูลัคนาเป็นหลัก หรือจะดูทั้งสองอย่างก็ได้นะคะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนชาวลัคนาราศีเมษในการเลือกไพ่10ใบ ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำดังตาเห็นนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ 10ไม้เท้า งานหนักงานเหนื่อย การแบกภาระ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะทุ่มเทกับบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็4ไม้เท้า แต่ว่าการทุ่มเทของคุณ การลงมือทำของคุณ งานที่หนักที่เหนื่อยของคุณนำมาซึ่งผลสำเร็จแล้วก็มีความมั่นคงเกิดขึ้นในเรื่องของรายได้ในเรื่องของงานของคุณนะคะ ภพเรือนลาภะ ยังไงก็มีลาภผลเงินทองให้คุณได้มั่นคงอย่างแน่นอน หรือในเรื่องของงานของคุณก็มั่นคง เพราะว่าดาวภพเรือนกัมมะคือดาวพระเสาร์ ดาวพระเสาร์เข้ามาอยู่ภพเรือนลาภะ มีเกณฑ์ที่จะได้อะไรใหญ่ๆ การได้งานใหญ่ๆ การได้โปรเจกต์ใหญ่ๆเข้ามาในช่วงนี้ก็ได้นะคะ นำความสำเร็จแล้วก็รายได้มหาศาลด้วย1เหรียญขึ้นมา การมีข่าวดีโชคดีแล้วก็โอกาสเปิด เป็นช่วงที่คุณจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามาในช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของ งานที่ทำอะไรที่มันเป็น สิ่งที่ใหญ่ๆ เป็นโครงสร้าง เป็น งานโปรเจกต์ใหญ่ๆของคุณนะคะ มีโอกาสสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีด้วยนะคะ Act of Wands 1ไม้เท้า ข่าวดีโอกาสดีถึงตัวคุณแล้ว แล้วก็ The Fool 4ดาบขึ้นมา การได้พักผ่อนนะคะ แล้วก็โอ้ The Sun ขึ้นมา โอกาสโชคเปิดดวงเปิดถึงชะตาชีวิตคุณแล้วนะคะ 10ถ้วยขึ้นมา ถึงเวลาที่คุณจะมีความสุขแบบเต็มที่ แล้วก็โอ้ Hierophant ขึ้นมาไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ Knight of Cups ข่าวดีโอกาสดีถึงตัวคุณ โอกาสถูกหยิบยื่นมาให้คุณ ตอนนี้คุณเป็นเหมือนกับ คิดหวังสิ่งใดลงมือทำกระทำแล้วสำเร็จ มีเกณฑ์ที่อะไรที่คุณได้ทำ มีโอกาสจะ ได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาในช่วงนี้ เป็นโอกาสที่อาจจะได้มาก่อนหน้านี้ก็ได้ บางคนบางท่าน หนึ่งไม้เท้าคือการได้รับสิ่งดีๆ ข่าวดีโอกาสดีโชคดีเข้ามา คุณอาจจะหลุดพ้นกับบางสิ่งบางอย่างที่มันหนักเหนื่อย แล้วก็พยายาม หาลู่ทางใหม่ๆ ช่องทางใหม่ๆ คุณเป็นคนที่โชคดี หมายถึงว่า ถ้าเคยมีปัญหาหรืออะไรก่อนหน้านี้ คุณน่าจะเป็นผู้โชคดีที่ผ่านวิกฤตโอกาสนั้นมาได้ โอกาสที่จะทำให้คุณสร้างรายได้ที่คุณจะเหมือนคุณหาลู่ทางเจอก่อนหน้านี้ ลู่ทางในเรื่องของการหารายได้ การได้รับสิ่งดีๆ การได้รับมอบหมาย การได้ทำ บางสิ่งบางอย่างในเรื่องของงาน อาจจะได้รับมอบหมายให้ทำงานยากๆ แต่คุณทำได้สำเร็จ แล้วก็คุณมีไอเดียใหม่ๆ เป็นคนที่มากความสามารถ The Fool อะค่ะ มีความคิดหลากหลาย เป็น ความคิดอิสระ แล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของงานอิสระก็ได้ เป็นช่วงที่คุณหลุดพ้นจากภาระหรือภาวะต่างๆก่อนหน้านี้ ทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จเหมือนคุณไม่คาดหวัง แต่คุณลงมือทำอย่างจริงจัง ถ้าก่อนหน้านี้ไม่เคยคิดที่จะ แบบว่า หาอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันทำ ก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ แต่ก็ประสบความสำเร็จได้ดี มีความสุขกับการทำงาน เหมือนคุณเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างมาก่อนหน้านี้ เลือกทางชีวิตที่ทำให้ตัวเองมีความสุข สิ่งดีๆมันถูกหยิบยื่นให้คุณ ตอนนี้คุณอาจจะอยู่ในโมเมนต์ของการ ได้ทำอะไรใหญ่ๆขึ้นมาบ้าง ถ้าก่อนหน้านี้แบบว่า เป็นจ็อบเล็กๆหยิบจ็อบนู้นมาที หยิบจ็อบนั้นมาทำที แต่มันประสบความสำเร็จได้ด้วยดี อาจจะมีผู้ใหญ่เล็งเห็นความสามารถของคุณ หรือไม่ก็ถูก ดึงตัวไปทำงานร่วม ทำงานร่วมกับโปรเจกต์ใหญ่ๆ ในเรื่องของบ้าน ในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ หรือในเรื่องของ การ ทำอะไรที่มันเป็นชิ้นใหญ่ๆ มันนำมาซึ่งรายได้ที่มีความมั่นคงเกิดขึ้น เป็นงานระยะยาว คุณอาจจะต้องแบกภาระเยอะขึ้น จากก่อนหน้านี้ที่มันมีความแบบว่า ทำงานแบบไม่มีเวลา ทำงานแบบอยากจะทำก็ทำ เป็นอารมณ์ศิลปิน แต่ตอนนี้คุณไม่แล้ว คุณอยู่ในเวลาที่จะต้อง ทำเต็ม full time อะค่ะ ทำเต็มเวลา แล้วก็เป็นงานใหญ่ งานหนัก งานเหนื่อย เป็นภาระที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้ งานเยอะมากๆ แต่นำมาซึ่งรายได้ที่ดีมากๆด้วยเหมือนกัน เป็นช่วงที่คุณจะได้แสดงศักยภาพของคุณ แสดงมันสมอง แสดงความสามารถเฉพาะตัวของคุณออกมา เป็นช่วงที่มีความไหลลื่น แล้วก็อารมณ์ดีมากๆ คุณดูมีความสุขกับการทำงานทุกๆวันนะคะ แล้วก็ชีวิตของคุณเหมือนมีความสุขขึ้นมากๆ สมหวังกับที่รอคอย สมหวังที่ คุณได้ปรารถนาชีวิตแบบนี้ Hierophant ขึ้นมาหมายถึงการได้รับสิ่งดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากจักรวาล บางท่านก็อาจจะเป็นในเรื่องของมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองตัวของคุณอยู่แล้ว และตอนนี้อาจจะถูกผลักดัน หรืออาจจะเป็นโอกาสทำให้คุณได้รายได้เสริม หรือไม่ก็ บางท่านก็ทำงานประจำอยู่แล้ว อาจจะมีลู่ทางใหม่ๆ ในเรื่องของการหารายได้เพิ่ม หรือไม่ก็ได้รับ จ็อบพิเศษเข้ามาทำให้ได้งานเยอะขึ้นงานหนักงานเหนื่อยมากขึ้น แต่ว่ารายได้ดีมากๆ บางท่านก็อาจจะได้โชคลาภลอยก็ได้พบเรือนลาภะหมายถึง ลาภผลเงินทองที่จะได้มาช่วงนี้มันจะได้มาแบบ เป็นกอบเป็นกำได้รายได้ก้อนโตทำให้หลุดพ้นจากภาวะของการเป็นหนี้เป็นสินในบางท่าน หรือบางท่านก็หลุดมาจากการเป็นหนี้เป็นสินก่อนหน้านี้แล้ว The Sun กับ1เหรียญเหมือนโอกาสเปิดดวงเปิดฟ้าเปิด ถึงเวลาที่คุณจะได้หยิบจับอะไรที่มันเป็น สิ่งที่จับต้องได้ บางท่านก็ก่อนหน้านี้ก็แค่ฝันฝันแค่หวังหวัง ลองทำไปแต่ยังไม่ได้เห็นรายได้หรือผลผลิตที่จะออกมาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย ช่วงนี้อาจจะมีความสุขมากขึ้น เพราะว่ามันจะ นำความสำเร็จมาให้คุณแบบยาวๆถึงปีหน้ากันเลยทีเดียว The Sun ขึ้นมายังไงคุณก็มีความสุข เหมือนพระอาทิตย์ฉายแสงถึงคุณนะคะ ถึงเวลาที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆ แล้วก็มีเกณฑ์จะได้เดินทางกับครอบครัว เดินทางเพื่อท่องเที่ยว เดินทางเพื่อปลดปล่อย หมายถึงว่าทำงานมาทั้งปีเนาะก็อยากจะหาอะไรที่มันมีความสุนทรียะในหัวใจ การได้ปลดปล่อยพลังด้านลบ แล้วก็ไปรับพลังงานบวกๆ กับการท่องเที่ยว กับการเดินทางกับครอบครัว เติมความสุขให้กัน มีเกณฑ์ที่จะได้พักผ่อน แล้วก็ เป็นช่วงที่ มีความสุขในเรื่องของรายได้มากๆ เพราะว่าตอนนี้ภพเรือนกดุมภะมีดาว พระพฤหัสอยู่ด้วย แล้วก็เล็งมาที่ภพเรือนมรณะ ยังไงก็ต้องได้เดินทาง และ ภพเรือนมรณะก็มีดาวอาทิตย์ที่เล็งกับดาวคู่มิตรใหญ่ก็คือดาวพระพฤหัส มีเกณฑ์ที่จะได้รับอะไรดีๆ ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือหรือไม่ก็ได้โอกาสดีข่าวดีที่จะเข้ามาจากการผู้ใหญ่ให้งานทำหรือ ผู้ใหญ่หยิบยื่นงานใหญ่ๆให้คุณ เป็นโอกาสที่คุณจะได้คว้าเงินก้อนใหญ่ก้อนโตในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยายกันว่า การงานของคุณจะเป็นอย่างไรอีก การงานของชาวลัคนาราศีเมษเป็นอย่างไรอีกคะ อันนี้อยากออก ใฝ่ฝัน ถึงเวลาที่คุณจะได้แล้วทำตามฝันความฝันเป็นจริง Hermit ขึ้นมา โอ้สันโดษขึ้นมา คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะเนี่ย ดาวพระพฤหัสให้คุณมากๆ อะไรที่คุณฝันใฝ่ฝันไว้หรือปรารถนาไว้ มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะคะ ในเรื่องของการงาน โอ้แจ็คพอตขึ้นมา แจ็คพอต คุณจะได้อะไรดีๆ บางท่านก็อาจจะเป็นโชคดี ในเรื่องของได้ลาภลอยก็ได้ หรือโอกาสที่จะได้สร้างรายได้ก้อนใหญ่ก้อนโต หรือช่วงนี้การเงินของคุณเข้ามาดีมากๆ เดินสะพัดดีมากๆ แล้วก็ แน่วแน่มันจะมาแบบปุบปับฉับพลัน หลุดพ้นออกจากภาระของการต้องแบกรับบางสิ่งบางอย่าง หรือภาวะของการขัดสนในเรื่องของการเงิน มีโอกาสที่คุณจะได้รับอะไรใหม่ๆ เส้นทางใหม่ในเรื่องของการหาเงินได้เริ่มต้นขึ้น คุณจะได้รับอะไรดีๆ การสดใหม่อาจจะเป็นการมีไอเดีย การมีหัวคิดในเรื่องของกิจการงานเพิ่มขึ้น หรือ ไอเดียของคุณในช่วงนี้ดูเป๊ะปังมากๆ ผู้ใหญ่ให้การตอบรับที่ดี หรือไม่ก็ลูกค้าลูกขายให้การตอบรับที่ดี มีเกณฑ์ที่จะ ได้ลงมือทำกับไอเดียใหม่ๆของคุณ หรือไม่ก็ที่คาดฝันคาดหวังไว้ว่าจะทำ คุณจะได้ทำในสิ่งใหม่ๆที่ ไม่เคยทำก็ได้ในบางท่าน อาจจะเป็นสิ่งใหม่ไปเลย หรือ เป็นสิ่งที่ยากแต่คุณทำได้ มีโอกาสจะประสบความสำเร็จได้สูงมากๆ เหมือนแจ็คพอตลงมาที่คุณนะคะ คุณมีความสามารถ คุณมีศักยภาพ แล้วก็ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนคุณด้วย มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงินของคุณเป็นอย่างไร โอ้ อันนี้ออกมา ทรหดอดทน การเงินของคุณ บางท่านก็อยู่ในช่วงที่กำลัง ต้องจ่ายในเรื่องของรายจ่ายที่ต้องจ่ายอยู่แล้ว บางท่านอาจจะเป็นจ่ายในเรื่องของค่าบ้าน ค่ารถ บางท่านก็อยากได้สิ่งของใหญ่ๆเข้าบ้าน เกี่ยวพันกันในเรื่องของบ้านรถเหมือนกัน บางท่านก็อาจจะขายบ้านก็ได้ หรือขายที่ดินก็ได้ หรือบางท่านก็อาจจะได้ซื้อก็ได้ มันมีเกณฑ์จะได้ของใหญ่ๆ จะได้ของมีมูลค่าค่ะ หรือบางท่านก็อาจจะเป็นการ ขายออกไปก็ได้ ได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาแบบนี้ก็ได้นะคะ บางท่านก็อาจจะไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของโลกออนไลน์ มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีการได้เงินได้ทอง แล้วก็เจ้าสำราญขึ้นมา เงินทองไหลลื่นค่ะ เป็นช่วงที่ได้รับมากกว่ารายจ่ายนะคะ สดชื่นดูมีความสุขมากๆ การเงินดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ในบางท่านอาจจะได้เงินใหม่ๆเข้ามาในช่วงนี้ด้วย เงินจากงานใหม่ๆของคุณ ทีมเวิร์ก บางท่านถ้ายื่นกู้ในเรื่องของเอกสารการ ยื่นกู้ ในเรื่องของการเงินมีเกณฑ์ที่จะถูกอนุมัติ แล้วก็การเงินฟื้นตัว บางท่านก็ถึงเวลาที่จะ ได้รับข่าวดีกับสิ่งดีๆในเรื่องของการเงินได้ มีเกณฑ์ได้เงินจาก สิ่งที่ไม่คาดฝันไม่คาดหวังก็ได้ในบางท่าน อาจจะเป็นโชคลาภลอยที่เข้ามาก็ได้ บาปบุญของคุณมันส่งผลด้วยเหมือนกัน แต่ผลบุญของคุณจะส่งผลในช่วงนี้นะคะ บางท่านก็อาจจะได้ถูกหวยรวยเบอร์ในช่วงนี้ หรือ คุณอาจจะลองซื้อเลขรถของคุณก็ได้ หรือเลขบ้านก็ได้ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จด้วย มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดี เดอะซันขึ้นมา โชคโอกาส โชคลาภถึงตัวคุณนะคะ ในช่วงที่ดาวพระเสาร์ให้คุณให้ในเรื่องของลาภะโชคลาภลาภผล ดาวพระเสาร์จะให้อะไรใหญ่ๆอยู่แล้ว อาจจะเป็นช่วงที่คุณจะได้เงินเยอะ อาจจะมาจากการทำงานที่งานจะเข้าเยอะมาก เป๊ะปังมากๆ แล้วก็บางท่านอาจจะเป็นโชคลาภลอยก็ได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะให้คุณก็ได้ในช่วงนี้นะคะ เพราะว่า ไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของสุขภาพของคุณเป็นอย่างไร จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะคะ คุณน่าจะท่องเที่ยวเดินทางบ่อยๆ ชอบในเรื่องของการเดินทาง ระวังในเรื่องของการประมาทของคุณ อาจจะล้มลุกคลุกคลาน อาจจะ เหมือนกับประมาทอะค่ะทำให้ตัวเองเป็นแผลทำให้ตัวเอง มีรอยขูด ขีดข่วนหรือ เป็นช่วงที่คุณจะได้ท่องเที่ยว ไปธรรมชาติก็มีในเรื่องของการแพ้เกสรดอกไม้หรือ เหมือนกับเป็นช่วงที่ถ้าคุณเป็นอะไรก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้เป็นมากมายอะไรแต่ มีเกณฑ์ที่จะหายดีบางท่านก็ทำงานหนักระวังในเรื่องของการนอนน้อยพักผ่อนน้อยอาจจะทำให้เวียนหัวได้หรือบางท่านก็ช่วงนี้สุขภาพดีขึ้นเพราะว่าคุณอาจจะปรับเปลี่ยนการกินกันอยู่ หรือไม่ก็ เป็นช่วงที่ คุณอาจจะ มุ่งมั่นกับการทำงานมากๆแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะสุขสมหวังสุขภาพอาจจะดีขึ้นคุณอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเวลาการกินการอยู่การนอน มีเกณฑ์ที่สุขภาพจะดีแล้วก็ บางท่านก็ออกมาวิ่งในตอนเช้าๆเนาะมีโอกาสที่การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆการปรับเปลี่ยนชีวิตของคุณนำมาซึ่งสุขภาพดีขึ้น บางท่านก็ช่วงนี้อาจจะไปเที่ยวกับครอบครัว ได้สังสรรค์ได้เฮฮามันมีความสดชื่นมันมีความรู้สึกเบิกบานใจทำให้ชีวิต มีความสุขมากขึ้นแล้วก็ทำให้ร่างกายดูแบบ มันสดชื่นนะคะ ทำให้ไม่มีความทุกข์ เหมือนที่เคยเป็นมาก่อนหน้านี้สุขภาพคุณดีขึ้นเรื่อยๆบางท่านก็อาจจะเป็นในเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ เหมือนหายเป็นได้ก็หายได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไม่ให้อะไร มาก้ำกายคุณแน่นอนค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรคุณอีกคะชาวลัคนาราศีเมษ พลูโต rebirth การเปลี่ยนแปลงจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงของคุณจะเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงนี้จะนำมาซึ่งโชคโอกาสที่จะให้คุณได้อะไรใหม่ๆได้อะไรกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นแน่นอน เหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในเร็วๆนี้กับสำหรับคุณนะคะ First House ลัคนาของคุณชาวลัคนาราศีเมษ ภพเรือน ตัวคุณ ดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือน ตอนนี้ดาวพระอังคาร อยู่จรอยู่ในภพ พันธุเกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับรากฐานความมั่นคง เกี่ยวกับญาติพี่น้อง ช่วงนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือ มีเหตุให้ต้องเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับบ้าน บางท่านก็ย้ายบ้าน บางท่านก็ซื้อบ้าน บางท่านก็ อาจจะไป หาพ่อแม่หรือมีเกณฑ์ที่จะได้รับการเยียวยา หรือ Mercury หมายถึงดาวพระพุธ ช่วงนี้คุณอาจจะ ได้พักผ่อนเต็มที่ได้เที่ยวได้เดินทาง มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ร่างกายของคุณดีขึ้น หรือช่วงนี้คุณอาจจะต้องเดินทางบ่อยๆ ในเรื่องของงาน การติดต่องาน แล้วก็การเจรจาพูดคุยอะไรของคุณมันดูราบรื่น มันดูมีความสุข แล้วก็ยิ่งพูดยิ่งได้เงิน ช่วงนี้เหมือนคุณ มีในเรื่องของวาจาเรียกทรัพย์อะค่ะ ยิ่งทำยิ่งดี ยิ่งพูดยิ่งรวย Scorpio ภพเรือนวินาศ ภพเรือนความลึกลับ ราศีพิจิก แล้วก็เป็นภพเรือนของ มรณะของคุณด้วย มีดาวพระพุธกับดาวพระเกตอยู่ แล้วก็ดาวพระอาทิตย์อยู่ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้อะไรที่มันแบบ อะไรที่มัน คุณมี sixth sense นะคะ เซนส์สัมผัสกับสิ่งที่มันจะเข้ามา หรือคุณจะรู้สึกได้ว่าอะไร กำลังจะเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา Six House ความยั่งยืน รายได้ที่ยั่งยืน ความสำเร็จที่ยั่งยืน หรืองานที่ เติบโตของคุณจะเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงนี้จะนำมาซึ่งความสำเร็จสมหวัง แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณรอคอย คุณจะรู้สึกได้ด้วยตัวของคุณเอง คุณมีเซนส์ คุณมี สัมผัสที่6 หรือไม่ก็บางคนอาจจะเป็นการ มองทะลุปลุกโป่งกับสิ่งที่กำลังจะทำ มี เหมือนมองคนออกมองคนขาด มีจิตวิทยา แล้วก็มีเซนส์สัมผัสที่ดี มีเกณฑ์ที่ การเติบโตภายในของคุณนะคะ ตื่นรู้จากจิตวิญญาณถึงเวลาที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆ เหมือนกับพลังงานดีๆในตัวคุณดึงดูดในเรื่องของพลังงานดีๆตอบกลับเข้ามา การได้สิ่งดีๆ อาจจะเป็น โชคลาภ ลาภผลเงินทอง หรือการพูดการดีลงานของคุณ เหมือนคุณจับทางของลูกค้าได้ พูดแล้ว ลูกค้าดีลงานด้วย เซ็นสัญญาด้วย เหมือนกับคุณจับทางออก แล้วก็รู้ว่าเขากำลังคิดอะไร เหมือนคุณมองคนออกอะค่ะ เป็น โอกาสดีที่คุณจะพูดแล้วได้เงิน แล้วก็ได้สิ่งดีๆ การได้ตอบรับการเซ็นสัญญา การได้คู่ค้าคู่ขายที่ดีเข้ามา ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้ใหญ่ มีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีมากๆ เกี่ยวกับการพูดการคุยงานของคุณ เป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ พลูโตก็คือการ rebirth เกิดใหม่ ดาวมฤตยูอะค่ะ ตอนนี้จรอยู่ในภพเรือน กระดุมพระด้วยการเงิน บางท่านอาจจะได้เงินฟุกๆ บางท่านอาจจะ ได้เงิน จากการขายที่ขายทางขายบ้านหรือบางท่านอาจจะหมายถึง การ ได้ซื้อก็ได้เป็นหนี้ก็ได้แต่เป็นการเป็นหนี้ที่คุณ ยอมรับได้แล้วก็อยากได้อาจจะเป็นปุบปับเป็นหนี้ซื้อบ้านเป็นหนี้ซื้อรถอะไรแบบนี้เกิดขึ้นก็ได้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็ ในเรื่องของงานก็หมายถึงการจะ ได้คู่ค้าคู่ขายการได้เซ็นสัญญาการได้ลงมือทำการพูดการดีลงานของคุณดูราบรื่นดีนะคะค่ะก็จะประสบความสำเร็จเหมือน กับคุณอ่านคนออกในช่วงนี้ด้วยและรู้ว่าเขาต้องการอะไรลูกค้าต้องการอะไร อยากได้อะไรเหมือนคุณจับทางถูก แล้วก็ ทำให้คุณ ปิดยอดปิดการขายได้ได้ยอดได้เป้าได้เงินได้ทองเข้ามาในช่วงนี้นะคะดูการเงินจะคล่องขึ้นแล้วก็มีโอกาสโชคดีกับเรื่องของการเงินนะคะค่ะก็ประมาณนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้ช่องหมอหนิงหรือไม่ก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กับหมอหนิงหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ